ออือพี่น้องสาวลราได้ฟังเพลงนี้แล้วถึงกับน้ำตาไหลเป็นยังเป็นอย่างพี่น้องลราไทยจึงได้ภาคจากกัน สวัสดีกับสวัสดีเอ็ซีที่ฮักทุกทุกท่กทานยินดีตอนทับทุกท่านข้าชูชงท้องสีสาวลาวสำหรับวมือนี้ก็มาพบมาเพอ่กับสาวสีสาวลาวอีกเซนเก่าเซนเคยละเนาะและเอซีเดชพากันทับชมยุไสยู่ลาวย่ไทยอยู่ใกล้อยูยย่ไกเขาเป็นบอกสาวสีในเด้อมาพบมาเพอ่กันในเมื่อนี้นักสาวสีกรจจาบัทุกคนไปฟังเพลงจักซื้อเพลงวันแนวใดบจักนาอพี่น้องพอดีว่ามีเอ็กซ์ีคน ส่งมาให้เบิ่งแต่ว่าชาสีสยำประทานได้เข้าไปพิ่งเพื่อเมื่อนนีานน้องสาวสีก็เลยว่าจะพาทุกคนไปพิ่งชมเพลงที่เอ็ดีคนส่งมาให้นั้นไปนํากัลั่นว่าจะเป็นแนวใดแต่ก่อนที่จะไปับชมบทเพลงนั้นก็คือเก่าคือเดิมฝากทุกคนกดไลก่กดแซ์ก็ติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการเฮ็ดคลิปของสาวสีในเด้อ e. เอาล้เนาะทุกคนเพื่อ,อเป็นการเยเวลาเดี๋ยวเราไปับชมบทเพลงนั้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลย พี่น้องบทเพลงนี้มีสือวาเพลงพาปอดเมตตาเพลงของเราไทยลาวสถานธรรมตามผู้รู้ตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์อย๋ยหเอาไปฟังเพลงไปพร้อมๆกันเลยลงมีทุกอีเลททำร้ายเจ็บปวดเสียใจบ่อยักเวียนไว้ตายเกิดอีกแล อดคุดให้รใหรือเ่อนทำตาไหลเลยอ๋อเป็นเพลงของสอถา,านที่ปฏิิธรรมบุมิวันอะไรบนในใจนะพี่น้องตามการคาดเดน แล้วเราเคยผูกพันเว้ากันเข้าใจกันก็รู้สึกดีๆด,ดังอยากที่พรากจากกันนานปีแต่ก็ยังจำกันได้ดีไม่มีวันลืมอ,อุ้ยพี่น้องเพลงความหมายดี ปากเสียงจังถึงตาฟ้าววนครสวรรค์ลวงกระบางเสกียงเฮา็ยังมาหอดวังน้อยอที่ยานี่คือพลังแห่งศรัทธาแม่พระผู้รู้ผู้เมตตา,านำทางเราเข้าถึงตัวเอง ม่ได้แย่ชนฉันจะจนจะรู้ยเขาก็ช่วยเหลือกันเรามีน้ำใจให้คนที่อยากฝึกตนอยากจะหลุดพ้นจากทุกหลงผิดทุกิเลสทั้งรเจ็บปวดเสียใจยบ่อยากเวียนไว้ตายเกิดอีกแล้ว สิมาแต่ใสขึ้นมาด้วยใจก็แม่นเฮาคือพี่น้องกันมีอะไรก็แบ่งปันกันหักกันแทนกันช่วยเหลือก,กันร่วมแรงร่วมใจไทยลาวุ้พี่น้องเราสายชิไหลเมืเ่อเพลงก็มีความหมายดีแฮง เราถึงประเทศลาวกับประเทศไทยะะแม่พระทั้งสองเฮาไว้อย่าปล่อยใจให้ล่องลอยเมื่อคิดก็หู้ทันความคิดคอยตื่นใจอย่าให้ลงทาง นมีสตินำทางยืนเดินนั่งน,น,น,นอนก็ระลึกก้สึกที่นี่ไม่ได้แยกจนฉันจะจนจะรวยเขาก็ช่วยเหลือกันเรามีน้ำใจให้คนที่อยากเิกตนอยากจะหลุดพ้น บอกอว่ามันภัยสิ่งมาแต่ใสขึ้นมาด้วยใจก็มันเฮาคือพี่น้องกันมีอะไรก็แบ่งปันกันหักกันแพงกันช่วยเหลือกันร่วมแรงร่วมใจใครลงวีพี่น้อง พี่น้องจะชีฟังเพลงนี้เราจะชีน้ำตาไหลเลยพี่น้องเป็นบทเพลงที่ว่ามีความหมายดีกันเลยเนาะพี่น้องเพิ่นจะเล่าถึงประเทศลาวกับประเทศไทยที่มีสายแดนติดจอดกันแล้วก็เหมือนกับพี่น้องที่ว่าพัดพากจากกันมาโดนเอียงประมาณนี้นะพี่น้องอุย้ยซึ่งจะชีได้เห็นแล้วจะชีได้ฟังแล้วจะชีก็รู้สึกว่าซึ่งหลายน้ำตาฉีไหลเนลานะพี่น้องย้อยวมื้อนี้นาะชี้จะพาคนไปชองคอมเมนต์กันว่า แต่ละคนทีว่าได้ฟังบทเพลงนี้ไปแล้วเพิ่นพู้สึกกันแนวใดโดยเริ่มกันจากคอมเมนต์แรกเลยเราเพิน่นบอกว่าโอ้ซึ้งใจจังค่ะสองพี่น้องสาวลาวไทยให้ความอบอุ่นรักกันมากเลยค่ะคนเสื้อสีฟ้าคือทายาทจากสปปลาวส่วนเสื้อสีขาวคือทายาทไทยค่ะ่าสั่นพี่น้องอุ้ยสมพงศ์เห็นเพ่นกอดกันอยู่นาะพี่น้องและคอมเมนต์ที่สองเพิน่นบอกว่า ถ้าฝรั่งเศสไม่มาแยากประเทศพี่น้องไทยลาวเราก็จะเป็นคนชาติเดียวกันจเจริญไปพร้อมๆกันค่ะเจยดายนลพี่น้องฟังแล้วน้ำตาไหลเลยครับเพลงพเพราะและมีความหมายได้ดีมากเลยทำให้ไทยและลาวทั้งสองประเทศยิ่งรักกันมากอยากใจร่วมเป็นประเทศเดียวกันว่าไสพี่น้องและบางคอมเมนต์นอกเพิ่นกับบอกว่าพวกเราพูดคล้ายๆกันบรรพบุรุษร่วมสายเลือดมาแต่ปางก่อน พวกเราไม่เคยชิดกับมาลบค่ากันมาสิพี่น้องและคอมเมนต์ถัดมานเพนบอกว่าเห็นเพื่อนห้องก็จะให้ตามเลยค่ะฟังแล้วฟังอีกคิดคือเรื่องจริงเลยค่ะแม่นแม่แม่น,มน,มนสดีได้ฟังครั้งแรกเสดกันยังหูซึ้แบบนั้นนาะพี่น้องและคอมเมนต์ถัดมานพนบอกว่าเสียงพ่อจังเลยนะผมมีปู่เป็นคนลาวอพยพบ,บ้านปู่อยู่นครหลวงพะบางเป็นลูกครึ่งลาวจีน มาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุ16ปีตั้งแต่มาจากลาวไม่เคยกลับประเทศลาวเลยจนเสียชีวิตแต่ปู่มาอยู่ในประเทศไทยได้สัญชาติไทยนะว่าโอ้คนลาวที่ว่าอบพยพไปจากลาวเมื่อสงครามเพื่อนก็นได้สัญชาติไปแล้วนพี่น้องหลายๆคนเลยที่ว่าเห็นข่าวเนาะและคอมเมนต์ถัดมาเพิ่นบอกว่าอย่าให้น้ำพึ่งเพียงจุดเดียว ของใครบางคนในประเทศที่เขาทั้งสองคนทะเลาะกันแล้วชวนพาเราคนหมู่มากต้องตกกระไดยพลอยจนไปตามอารมณ์ความโกรธของคนคนนั้นเพียงไม่จี่คนจนทําให้มิตรภาพประเทศเราสองฝั่งต้องเกลียดกันเพราะเพียงคนไม่จี่คนที่เขาเกลียดกันเลยถ้าเราใช้สติในการแยกแยะเราจะได้รู้เลยว่าคนแย่แยของแต่ละประเทศเรา นั้นมีไม่มากพอเท่ากับคนดีของคนในแต่ละประเทศนั่นๆเลยคนไม่ดีเพียงไม่กี่คนทําให้คนสองประเทศเราต้องเกลียดกันไปด้วยทั้งหมดคนดีส่วนมากที่เขาไม่เห็นด้วยเขาไม่ได้มาช่วยบอกเปล่าๆประกาศปล่อยชิปว่าไม่เกี่ยวด้วยก็มีมากเกือบค่อนประเทศต่อไปนี้ถ้าใครจะทะเลาะใครเรื่องส่วนตัวอารมณ์โกรธ ถ้าเขาไม่เจาะจงชื่อบุคคลที่มีเรื่องกันแล้วเราไม่เกี่ยวกับคนจำนวนมากทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันเป็นพักเป็นพวกเราทั้งหลายที่เป็นคนดีต้องช่วยกันปาดและช่วยบอกกล่าวในสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้องด้วยนะคะมิตรภาพที่ดีของสองฝั่งฟ้าเดียวกันเราจะได้เป็นมิตรที่ดีมีน้ำใจให้กันในทุกๆด้าน ควรดูเหตุและผลของความถูกต้องให้นักข่าวที่ดีช่วยสารสัมพันธ์ให้เข้าใจว่าผิดหรือถูกด้วยความเป็นกลางที่ชัดเจนถูกต้องโดยไม่เอ็นเอียงตามความชอบส่วนตัวเราเชื่อว่าความดีที่งดงามอันบริสุทธิ์ใจและความจริงใจเท่านั้นที่จะสามารถสารสัมพันธ์ใหม่ให้เราทั้งสองฝากฝั่งสามารถกลับมาเป็นมิตรแท้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในยามยากอย่าให้คนกลุ่มน้อยที่มีอคติไม่ดีใช้ความคิดส่วนตัวมาเป็นเหตุปัใจจัยให้เราต้องมาเกียดกันโดยใช่เหตุอีกเลยวันนี้ดีใจมากมายและซาบซึ้งในใจของคนลาวทุกท่านมีโอกาสได้ยินเพลงอันไพเราะซาบซึ้งเราสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณแม่ฟ้าหลวงของเราชาวไทย ที่ท่านได้ช่วยสารสัมพันธ์ให้เรามีความรักเพื่อนบ้านข้างเคียงดุลพี่น้องเพื่อนบ้านที่ดีให้แก่กันถ้าทุกท่านมีความรู้สึกที่กันกองออกมาจากใจเหมือนในเนื้อเพลงเราคนหนึ่งคือคนไทยเริ่มมีหัวใจแบ่งบ้านเปิดกว้างพร้อมความรู้สึกและคิดว่า ประชาชนคนลาวไม่สิ้นคนดีถึงเศรษฐกิจบ้านเมืองจะไม่ได้อยู่ถึงลำดับต้นๆแต่การส่งเสียงกึกก้องส่งความรู้สึกผ่านเสียงเพลงมันได้ก้องกลางวานส่งข่าวมาถึงบางไทยและได้เข้ามามีลำดับอยู่ในส่วนหนึ่งของหัวใจชาวไทยหลายคนแน่นอนและส่วนตัวเชื่อว่าทุกท่านทุกคนชาวลาวหลายๆท่านกำลังจะเข้ามายืนอยู่ในหัวใจของชาวไทย ในฐานะพี่น้องต่างชาติขอบคุณมากมายหัวใจเราเปิดกว้างพร้อมกับความอบอุ่นที่ดีงามให้ซึ่งกันและกันขอให้เรากับสู่มิตรภาพที่แท้จริงและจริงใจต่อกันทั้งตอนหน้าและรับหลังทั้งสองฟากฟ้าเดียวกันนะคะขอให้เป็นเช่นนี้ตลอดไปค่ะด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมอุ๊ยพี่น้องเป็นคอมเมนต์ที่ว่ายาวเลยแต่ว่าส,สิ ได้อ่านแล้วเสียสีกับฮูสตีนะพี่น้องและคอมเมนต์ถัดมาเพื่อนบอกว่าขอบคุณพี่น้องสาวลาามากๆค่ะในวันนี้รู้แล้วว่าพี่น้องสาวลาวส่วนใจไม่ได้เกลียดเราซาบซึ้งใจมากขอบคุณสําหรับกําลังใจที่มากมายอุ้ยพี่น้อง มีแต่สองประเทศเฮาเท่านั้นนที่ว่าพูดคุยกันฮู้เรื่องอย่างกับเนื้อเพลงเพราะฉะนั้นแล้วสองประเทศเฮาจงฮักแพงกันไว้เนาะบบมีประเทศไดที่ว่าจะเป็นเหมือนสองประเทศเฮาเพราะฉะนั้นแล้วฮักแพงกันเด้อพี่น้องชาวไทยและนี่เนาทุกคนก็เป็นบทเพลงที่ว่าเอจีที่เพิ่นส่งมาให้สาวรีได้เบิ่งได้สมกันนั่นเองเนาะสาวสีต้องขอขอบใจเอจีหลายๆยที่ว่า ได้ส่งเพลงนี้มาให้สาวสีได้เปิงได้ฟังและการได้รับรู้ถึงเนื้อในใจความของเพลงนั่นเอ,องน้องอุยซึ่งได้ฟังแล้วกับู้สกิกกันเลยฮักแพงกันนอกาพี่น้องลาวไทยเอาลนะนอกทุกคนสําหรับคลิปนี้นอะงสาวสีก็มีสิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้เบิงได้สมกันเพียงแต่สำนีเนาะถ้าหากว่าเมียนไผ่ที่มาจีบแบบนี้แต่อย่าลืมก็ไลค์กดแชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อ สำหรับคลิปนี้นอกเสาสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปต่อไปไปก่อนเด้อบายบายขอขอบใจเด้อ